คือมนุษย์เนี่ยจริงๆแล้วก็ มันก็คือเป็นส่วนหนึ่งของธรรมชาติ สำหรับผมการได้พาลูกออกมาในพื้นที่ธรรมชาตินะครับให้เขาได้เรียนรู้ธรรมชาติด้วยตัวเขาเอง พอได้เรียนรู้เสร็จมันก็เกิด ความเข้าใจ ต่อยอดไปถึง จินตนาการของเขาซึ่งผมไม่รู้หรอกว่าปลายทางเขาจะไปเป็นทำอาชีพอะไร ตัวผมครับเป็นนักเดินทางนักทำสารคดี เวลาไปทำงานทีเนี่ยเราใช้เวลาในป่าเยอะไปทำงานเยอะไม่ได้อยู่กับบ้าน เหมือนเราอยากมีเวลาคุณภาพที่ได้ใช้ร่วมกัน ได้ออกมาสัมผัสธรรมชาติ อย่างเด็กเนี่ยครับก็โตขึ้นทุกวันแล้วก็เดี๋ยวพอโตถึงจุดหนึ่งเนี่ยเขาก็จะมีเส้นทางที่เขาอยากไปของเขาเองอยากไปกับเพื่อนอยากไปกับ คนนู้นคนนี้แต่สิ่งที่เราพาไปได้นะครับหนึ่งนอกจาก ได้มี สิ่งประทับใจร่วมกันแล้วเนี่ยเริ่มมีคำถาม เพราะบางทีเราเล่าไปปุ๊บ เขาเกิดภาพขึ้นเขาก็จะถามเนี่ยมันก็จะเกิดการเรียนรู้ แล้วเราก็จะ ทำให้เขาเนี่ยเรียนรู้จากตัวเองพัฒนาไปเรื่อยๆตามวัยของเขาอะ มันก็จะทำให้เขา เข้าใจภาพรวมว่า อันเนี้ย มันยังสามารถเปลี่ยนแปลงได้ ให้มันดีขึ้น อันนี้มันไม่ได้แล้ว อันนี้ มันเกินกำลังเราแล้วแต่ถ้าเกิดพอเขาเข้าใจเขาก็จะสามารถที่แบบ อาจจะเป็นเสียงหนึ่งซึ่งไม่รู้ดังหรือเปล่าแต่มันสามารถบอกต่อไปถึง คนอื่นเอง ทีเนี้ยถ้าเกิดคนอื่นๆหลายๆครอบครัวเนี่ยได้เข้ามาพาลูกเข้ามาสัมผัสธรรมชาติเนี่ย เข้าใจมันเขาก็จะเข้าใจว่า มันจะต้องเริ่มต้นยังไง สังคมก็จะเข้าใจแล้วมันก็จะทำให้ ภาพรวมของเรื่องราวธรรมชาติแล้วก็การอยู่ร่วมกันเนี่ยที่เราเรียกว่าการอนุรักษ์เนี่ยครับ มันไปในทิศทางเดียวกัน แล้วมันก็จะ เป็นการอนุรักษ์แบบยั่งยืน